สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ปี สองพันยี่สิบห้า เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มที่โปรแกรมฟุตบอลคาราบาวคัพอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นรอบที่ สาม เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าฮัดเดอร์ฟิลด์จะพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ นิวคาสเซิลจะพบกับแบรดฟอร์ด ท็อตแนมฮอตสเปอร์จะพบดอนคาสเตอร์ และเวลาตีสองพอร์ตเวลจะพบกับอาร์เซนอล ทั้ง สี่ คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็กนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลโคปาอิตาเลียกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ก็เป็นรอบที่ สอง เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาปาม่าจะพบสเปเซีย เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเวโรนาจะพบกับเวเนเซีย และเวลาตีสองโคโมจะพบกับซัสโซโล โปรแกรมฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ หนึ่ง เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้ามิดทิลแลนด์จะพบสโตร์มกราซ พี เอ โอ เคซาโลนิกาจะพบกับมัคคาบีเทลอาวีฟ เวลาตีสองมาโมจะพบลูโดโกเรตลัสกลาก สปอร์ติ้งบลากาจะพบกับฟีเยนูร์ด และอัลเบติสจะพบนอตติงแฮมฟอเรสต์ ไฟบวกจะพบกับบาเซิล ดินาโมซาเกร็บจะพบกับเฟเนบาเช่ เลสตาเบลเกรดจะพบกับเซลติก และนิสจะพบกับโรม่า ทั้งหมดนี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีอินสปอร์ต โปรแกรมฟุตบอลลาลิกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ หก เวลาเที่ยงคืนเกตาเฟ่จะพบกับอาราเบส เวลาตีสองครึ่งเรอัลโซเซดัดจะพบกับเรอัลมายอร์กา และแอตเลติโกมาดริดจะพบกับลาโยเบกาโน ทั้ง สาม คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีอินสปอร์ตนะครับ และนี่คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ